อ่ะได้เริ่มแล้วครับบวงสรวงวันนี้ครับ Runaway หนีไปก็ตายเปล่าครับเป็นยังไงบ้างครับ
ครับผมก็โปรเจกต์นะครับRunAway
ค่ะ
นะครับหนีไปก็ตายเปล่าเนาะอันนี้ก็เป็นGrow Entertainment นะครับก็ร่วมกับบ้านฉัตร
ครับ
นะครับก็ร่วมผลิตกันในวันนี้นะครับแล้วก็มีนักแสดงหลัก
อืม
3 คนเนาะน้องมิวสิกน้องปลายฟ้าแล้วก็น้องเปียโนนะครับแล้วก็มีพี่น็อตกับพี่ต้นด้วยมาเป็นในรับบทในส่วนของซีรีส์เรื่องนี้เนาะก็ถือว่าจริงๆเราเองก็ตั้งใจมากๆเนาะทีมงานทุกคนนะครับก็เต็มที่มากๆแล้วก็ซีรีส์เรื่องนี้เองเนี่ยก็นับว่าเป็น ซีรีส์นิยายเนาะ GL นะครับที่เป็น ซีรีส์ผีสยองขวัญนะครับก็มีความท้าทายมากๆเนาะในปีนี้ที่เราได้เปิดตัวเป็นซีรีส์นิยายผี
สยองขวัญ
GL ในการทำในครั้งนี้นะครับก็ยังไงก็ขอฝากด้วยครับเพราะว่าทางผู้กำกับเองพี่โอ๊ตนะครับก็เต็มที่มากๆในการที่ได้รับร่วมทำในโปรเจกต์ครั้งนี้นะครับก็ขอให้ทุกท่านเนี่ยก็ติดตามนะครับรับชมนะครับก็ซีรีส์น่าจะ on ปลายปีนี้นะครับที่ช่อง 3 นะครับยังไงก็ขอฝากทุกท่านด้วยนะครับผมครับ
อ่ะงั้นถามพี่โอ๊ตผู้กำกับหน่อยค่ะ
พี่โอ๊ตครับ
ครับ
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับซีรีส์ที่ออกเป็นแบบ
เรื่องนี้ครับ
girl love แนวสยองขวัญเรื่องนี้
ครับก็ ผมว่าถือว่าเป็นความท้าทายดีนะครับ เพราะว่าน่าจะเป็นเรื่องแรกเลยครับ ที่เป็น girl love แล้วก็เป็นซีรีส์เกี่ยวกับผีด้วยเนาะ ซึ่งแล้วพอนิยายของ คุณนักเขียนเขาเขียนมาดีด้วยแล้วเนี่ย ผมว่ายิ่ง เราต้องยิ่งทำให้มันดี ดีให้ภาพที่คนที่ได้อ่านไปอ่ะได้เห็นภาพแล้วแบบตรงจากสิ่งนั้นหรือว่าดีกว่านั้นยิ่งขึ้นไปอีกครับ
เหมือนออกมาจากนิยายเลย
ใช่ใช่ใช่ครับ
ใช่
แล้วสำหรับเคมีของแบบว่านักแสดงแต่ละคนแต่ละคู่อะค่ะ
ครับ
เป็นยังไงบ้าง
เป็นยังไงบ้าง
โอ้ยถึงแม้เขาจะเพิ่งเคยเจอกันในครั้งแรกอะแต่ผมรู้สึกว่าเขาจะมีโชคชะตาต้องกันเลยบางอย่างในอดีตชาติ
อืม
ชะตาต้องกัน
ไม่ต่างจากในเนื้อเรื่องเลยครับ
ครับอืม
เขาสนิทกันเร็วผมรู้สึกว่าเขาก็นั่งคุยเล่นในกันไปเรื่อยๆใช่ครับ
เรียกว่าเคมีมาแน่นอน คู่นี้แล้วสำหรับนักแสดงอื่นๆเห็นบอกว่ามีตัวละครลับด้วย
ครับ อ่า
ใช่ค่ะมีตัวละครละครลับหลายตัวเลยค่ะ
เออ
เมื่อกี้ยังไม่ได้พูดอะไรเลยครับ
เออเหรอเราจริงไหมครับ
ใช่
แต่ออกมายืนก็ดูไม่ค่อยลับแล้ว <laughs> เปิดเผยแล้ว
เออแล้วอย่างบทของน้องเปียโนที่รับบทเป็นผีของยังไงบ้างครับกับบทนี้ครับ
ยังไงกับบทนี้เหรอครับ
กับบทนี้ครับที่เรื่อง RunAway ใช่
เอาถามผมแล้วครับคือถามเขา
ถามร่วมกับก่อนค่ะ
ที่พูดกับ
ครับ
ได้ครับ
ก็จริงๆน้องจริงๆผมแอบสงสารน้องนะครับน้องเขาหน้าตาดีมาก แต่ว่าน้องเขาถูกจับแต่งเป็นผี ผมก็พยายามคุยกับพี่เนมคุยหลังทางประตูว่า ทำน้องเขาให้เป็นผีที่สวยได้ไหมเราอย่าไปทำร้ายน้องเขามาก
เรามี part ที่เขาสวยนะคะสวยแบบสวยมากด้วยแต่ว่าด้วยนิยายเนาะมันก็ต้องมีความแบบว่าเป็นสยองขวัญก็ต้องมีความแบบอาจจะต้องขอโทษเปียโนด้วย
อ๋อ อืม
อยากสวยแค่ไหนจ่ายใต้โต๊ะ
แสดงว่าต้องเห็นน้องสวยก่อนให้น้องได้เห็นได้โชว์ความสวยมากก่อนใช่ไหมคะ
ได้บ้าง้
ต องได้บ้างครับแต่ผมจะพยายามทำให้ผีเรื่องนี้ดูน่าจดจำแล้วกันครับ
ได้บ้าง
อ่
ครับ
งั้นเดี๋ยวให้นักแสดงแต่ละคนแนะนำตัวกับบทละครบท
า
character นิดนึงแล้วกันค่ะ
character ในซีรีส์ เริ่มจาก
จากมิวสิก
มิวสิกก่อน
ได้เลยค่ะ ก็มิวสิกนะคะรับบทเป็นวินค่ะ ก็จะเป็นเด็กผู้หญิงที่เรียกได้ว่ากำลังจะตายแล้ว แล้วเราก็กำลังหนีผีที่เป็นแบบเจ้ากรรมนายเวรตามเรามา แล้วบังเอิญเราก็ได้มาเจอกับคนที่รู้สึกว่าเขาจะช่วยชีวิตเราได้ในระยะเวลาที่เหลือค่ะ ของเราส่งต่อ
บทของเราหนักขนาดไหนมาเลยต้องไปนอนในโรงแล้วมีโหอะไรไม่รู้วิญญาณตามจองรางจองเวรกรรมเยอะมากมาก
เข้าใจ คือจริงๆแล้วสิ่งรู้สึกว่าการเห็นผีแบบสั่งได้มันเป็นเรื่องที่ยาก เพราะว่าตัวละครนี้มันเป็นตัวละครที่เหมือนเราจะต้องแบบเป็นคนมี sense อยู่แล้วด้วย แต่ว่าครั้งเนี้ยมันไม่ใช่แค่แบบการมี sense หรือว่าเห็นผี แต่มันคือกำลังจะถูกเอาชีวิตอะค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าความสับสนของความรู้สึกตัวละครอะน่าจะเป็นสิ่งที่เราต้องทำการบ้านค่อนข้างเยอะ
มันหนักไหมบางทีเราต้องเล่นกับพวกความเชื่อเรื่องการทำพิธีสะเดาะเคราะห์นอนในโรงต่อชะตาอะไรอย่างเงี้ย
คือหนูเองก็รู้สึกว่าการแบบ รู้สึกว่าเรากำลังจะตายอ่ะ หนูรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่เราไม่เคยไป touch หรือว่าไปสัมผัสมันมาก่อน แต่ว่าเราจะต้องมารู้สึกว่าแบบเฮ้ยเรากำลังจะเหลือเวลาอีกนิดเดียวแล้วอ่ะ เราจะทำยังไงกับเวลาที่เหลืออยู่ตอนนี้ดี
ไฟฟ้าครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อปลายฟ้าค่ะ รับบทเป็น ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อปลายฟ้าค่ะ รับบทเป็นบุญบุญนิสาค่ะ ลูกของร่างทรง เรามีอาชีพเป็นมือปราบผีค่ะ
คล้ายๆทางครอบครัว
ประมาณนั้นค่ะ
มีเวท
มีของขลังของพิเศษอะไรที่สามารถฝากเขาได้ไหม
อุ้ย มี
แบบรูปแล้วก็หายไปเลย
อันนั้นน่ะเป็นของแบบว่าของพิเศษของหนูเลยแบบของติดตัวที่แบบ เป็นอันเดียวอันในโลกเลยที่เรามี สำคัญมากแต่เราก็ให้เขาเพราะว่าเรารักเขายิ่งกว่าชีพตัวเอง
ความเชื่อหรืออะไรเรื่องพวกนี้
อะไรกันเนี่ย
พวกสิ่งที่มองไม่เห็นสิ่งลี้ลับอะไรอย่างเงี้ย
ส่วนตัวใช่ไหมคะ ส่วนตัวเชื่อเรื่องพวกนี้อยู่แล้วค่ะ แล้วก็แบบว่าไม่ลบหลู่ด้วย เพราะว่าเราเชื่อ เรายิ่งแบบว่าพอมาเล่นมันก็อิน เพราะว่าเราค่อนข้างที่จะ อินกับเรื่องอย่างนี้อยู่แล้วด้วยค่ะ
แน่นอนมามันเป็นซีรีส์อยู่ในหลายคนคาดหวังว่า NC หรือว่า จากจิ้นฟินอะไรอย่างเงี้ยเรามีเนาะทุกตอนสุดท้ายที่จะเลือกไป พี่ได้ดูมาแล้วยังไงบ้างนอกจากนี้ค่ะ
ค่ะก็มันเป็นซีรีส์ผีอะเนาะพี่แบบว่ามันก็จะมีทั้งความหลอนลุ้นแล้วก็เรื่องรักเนี่ยแน่นอนอยู่แล้วว่าต้องมีแต่จะมียังไงบ้างก็ต้องรอติดตามนะคะ
เปียโนครับคุณผี
สวัสดีค่ะเปียโนนะคะ รับบทเป็นจอมขวัญนรการกุลนะคะ ก็ ที่ทุกคนเห็นนะคะ คือชาติปัจจุบันหนูนะคะคือหนู ผิดแล้วค่ะ แต่ว่าชาติที่แล้วอะหนูเป็น พี่น้องฝาแฝดกับพี่ต้นค่ะ ก็คือจอมขวัญแล้วก็จอมพลหนูอยู่ในครอบครัวที่ถูกเลี้ยงมาอย่างดีค่ะ ถูกส่งไปเรียนที่อังกฤษทั้งคู่ค่ะ แล้วก็โดนครอบครัวกดดันแบบอยากให้จบมาปุ๊บเนี่ยทำธุรกิจกับครอบครัวแต่หนูเป็นคนที่รักอิสระมาก ก็ได้มาพบรักกับใครสักคนหนึงหรือเปล่าจริงหรือเปล่า
ตอนนี้นะครับ
อย่าเล่าหมดอย่าเล่าหมด
หยิกไว้หน่อยหยิกไว้หน่อยไม่มีใครเบรกเลยจบเรื่องแล้ว
แบบเป็นผีตลอดเลยสวยของหนูแน่นอนเนาะ
ใช่ เพราะว่าจริง ๆ แล้วอ่ะคือพูดหลายรอบมากเลยนะคะ คือโดนล่อซื้อมา ว่าจะได้เป็นผีที่สวยนะ ตอนที่หนู cast เนี่ย
เออ
โหหน้าเต็มแน่นอน
หน้าเต็มแน่นอนเออ
คิดว่าหน้าเต็มบอกว่า character คือตรงไปโน้ตมากๆเลยนะคะ สูงขาวยาวผมดำตรง สรุปในผีคือในเรื่องไม่มีสวยสักตอนเลย
เออ เออ
โดนหลอกมาเห
เราก็ต้อง
โดนหลอกมา
รอคะโดนหลอกมา
โดนหลอกมาค่ะ แต่ว่าต้องรอลุ้นว่าในซีรีส์จริงๆจะมีสวยสักกี่ตอน
แต่ที่แน่ๆเราเป็นผีอินเตอร์แน่นอน
อินเตอร์แน่นอนเนาะกับจากนอกอังกฤษ
พี่เตอร์แน่นอนค่ะเพราะสำเนียงแบบว่าเดี๋ยวก็รู้
เอสกฤษ เออพี่ฟังแล้วแบบแบบนะเออมันยากง่ายยังไงไหมกับการเล่นบทเป็นผีแล้วเหมือนเป็นตัวละครเด่นด้วยแล้วเป็นเรื่องแรกของเราด้วยเป็นโน
ค่อนข้างที่จะท้าทายมากค่ะเป็นคือหนูเคยเกริ่นไว้นะคะ ว่าจริงๆแล้ว หนูไม่เคยรับซีรีส์เลย เพราะหนูไม่เคยเห็น
เออ
ตัวเองในเวอร์ชันที่แบบต้องมานั่งท่องบทแสดงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนูชอบร้องเพลงมากกว่า แล้วพอได้โอกาสครั้งนี้หนูเลยลองดู เพราะว่า หนูจะชอบหนังที่แบบดราม่าไม่ใช่แบบมุ้งมิ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเป็นมุ้งมิ้งอาจจะไม่ใช่แนว ก็เลยพอเป็นเรื่องนี้โอ๊ย เรื่องผีก็คิดว่าเฮ้ยหนีผี
อืม
อ๋อ เป็นผีไปไล่เขา อะไรอย่างนั้น
168 ชั่วโมงหนูจะสวยตอนชั่วโมงไหนคะ
สวยกี่โมง
เป็นคำถามที่
สวยตอนกี่โมง
หลังอาบน้ำ
อ๋อ
รอดูแล้วนะ
spoil แล้วหนึ่งเอออ่ะ
อ่ะต่อไปค่ะตัวละครลับค่ะ
พี่ต้นตัวละครลับแล้วมึง
ครับผม
ไปตรงกลางเลยลูก
เออ
อ๋อครับ
ผมว่าจะไปอยู่ข้างต้นต้นเชิญเลยครับ
ครับผมต้นนะครับก็รับบทเป็นจอมพลนะครับผมพี่ชายของจอมขวัญครับ
เออ รับยังไงจะมีเปิดเผยอะไรมากกว่าที่ไม่รับที่อะไรอย่างนี้ไหมของพี่ต้นหรือว่ายังไงเอ่ยบทของเรา
ครับผม อ๋อก็บอกแล้วครับว่าจะเป็นตัวละครลับนะครับผมอาจจะมาในตอนที่กำลังแบบคับขันอะไรเงี้ยครับผมก็รอติดตามได้ครับผม
168 ชั่วโมงเราจะไม่รับตอนชั่วโมงไหน
เออ
ก็
รับตอนไหน
อาจจะเป็น ผมก็ยังไม่แน่ใจเลยครับผมก็แล้วแต่ผู้กำกับจะให้ออกเมื่อไหร่
ถามพี่ต้นดีกว่า168 ชั่วโมงชี้เป็นชี้ตายถ้าคิดเป็นวันกี่วันติ๊ดติ๊ดพี่คิดมาแล้ว
3 วันครับผมอ้าวมีเหรอ
ตี ให้ทายใหม่อีกรอบหนึ่งเอาให้ 3 ครั้งอ่ะกี่วันจ้า168
เอา 7วัน7 วัน
ชั่วโมง
168 ชั่วโมง
กี่วันจ้า
168 ชั่วโมง
อ่าน24จ้ะตุ๊ดตุ๊ดพี่คิดมาแล้ว
7 วัน
อ้าวเก่งมาก เออนี่คือ7 วัน
โอเคครับ
จะเล่นไปคิดอีกอ่ะ
ครับผมก็
มา
โอเคต่อเลยครับผม
พี่น็อต
7 วันครับ
ยังไม่ตอบนี่กดพี่กด
ตอบแล้วอ๋อ ครับ
อ่ะของเราครับ
character ค่ะ
ที่ทำ
โอเคพูดได้ใช่ไหมครับ
ครับแต่ว่า เก็บไว้นิดนึง
เก็บไว้นิดนึงก็ในเรื่องนะครับรับบทเป็นพี่ธรรมครับแต่ว่าจะเกี่ยวอะไรกับตรงนี้คนไหนบ้างรอติดตามแล้วกันนะครับ
อืม
เป็นพี่ชายน้องบุญ
เป็นพี่ชาย
เป็นพี่ชายเอางั้นเลยเหรอ
อ่ะ
ได้บอกได้
โอเคครับ
บอกได้เหรอ
บอกได้แต่ว่า มากกว่านี้ไม่ได้แล้ว
โอเคก็คือเล่นเป็นพี่ชายของน้องบุญนะครับก็ในเมื่อเรามีน้องสาวที่เป็น มือปราบแล้ว
มือปราบแล้ว
พี่ชายก็ต้องเป็น
อย่าบอกนะว่า
ไม่ได้เป็นอะไรเลย
ก็ไปติดตาม
เอายีนเด่นไปให้น้องหมดแล้ว เป็นคนที่น่ารักครับผมเป็นพี่ชายที่น่ารักแน่นอน โอเค
แล้วก็ซีรีส์เรื่องนี้ ยังไงบ้างคะตอนนี้ขั้นตอนอยู่ตรงไหนอะไรยังไงแล้วจะได้ดูเมื่อไหร่มิวสิก
ตอนนี้ก็กำลังจะเริ่มเปิดกล้องค่ะ ก็ใกล้ๆแล้วภายในเดือนสิงหานี้ เราเปิดกล้องแน่นอน ตอนนี้ก็ pilot แล้วอยากให้ทุกคนแบบติดตาม pilot ของเรา ถ้าใครยังไม่ดูอยากให้ดูค่ะ เพราะว่ามันเข้มข้นมาก เราพยายามจะปั้นช็อตพี่โอ๊ตก็คือถ่ายแบบ cinematic เลยช็อตต่อช็อตดีไซน์ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แปลกใหม่กับวงการ Girl Love ด้วย ก็อยากให้ทุกคนแบบติดตามมากๆจริงๆค่ะกับซีรีส์เรื่องนี้
location น่าจะเป็น location ที่แบบหลอนๆแน่ๆ
ก็ประมาณนึงค่ะประมาณนึงก็ทุกฝ่ายทุกทีมก็พยายามทำให้ เหมือนกับนิยายมากที่สุดและใกล้เคียงที่สุด เพราะว่าเรื่องนี้ต้องบอกเลยว่า แฟนคลับนิยายเยอะมากค่ะ เราก็อยากให้คนอ่านแบบได้รับเต็มๆเป็นภาพแบบที่คนอยากเห็นนะคะ
เปิดกล้องแล้วเราก็จะได้ดูภายในปีนี้ไหมคะ
ภายในปีนี้แน่นอนค่ะ
ไวมาก
ค่ะ ภายในปีนี้ เราบอกเรายังไม่บอก
ปลายปี
ปลายปีปลายปีค่ะ อะไรนะคะ
ฮาโลวีนไหมฮาโลวีน
ยังไม่บอก ยังไม่บอกดีกว่า
ค่ะ
ไม่บอกเท่ากับ
ไม่บอก
ค่ะ อาจจะใกล้ๆค่ะ ใกล้ๆค่ะ
งั้นขอตัวแทนฝาก
ฝาก
ค่ะ
เฮ้ยเราพูดเก่ง
น้องเลยครับ
มิวสิกเลยค่ะ
ได้เลยค่ะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นซีรีส์ GL ที่มีรสชาติแตกต่างจากที่ทุกคนเคยได้แบบว่ารับชมกันแน่นอน ยังไงก็ขอฝากให้ทุกคนติดตามด้วยนะคะ ว่าซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยไม่ได้มีแค่ความรักเข้ามาเกี่ยวข้อง แล้วก็ไม่ได้มีแค่ผีแน่นอน มันจะมีเรื่องราวอีกเยอะมากๆ ที่ทุกคนสามารถรอติดตามได้ค่ะ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะ
จะฝากไหม
ไหม
ไฟฟ้าหน่อยครับฝากเลยครับติดตามซีรีส์หน่อยครับ
ค่ะ ก็อย่างที่มิวสิกบอกเลยค่ะ รับรองว่าเรื่องนี้มันครบรสมากๆ แล้วก็หนูเชื่อว่ามันเป็นอะไรที่ใหม่สำหรับประเทศเรามากๆเลยค่ะ ก็ สนุกค่ะ รับรองได้เลยเพราะพวกเราตั้งใจกันมากๆค่ะ
สำหรับซีรีส์เรื่องนี้ก็ฝากทุกคนติดตามได้ทางช่อง Glow Entertainment นะคะ ก็จะมีทั้งเป็น YouTube แล้วก็มี X แล้วก็มี Instagram ด้วยนะคะ ยังไงก็ขอฝากติดตามไว้ด้วยนะคะ
โอเค ขอบคุณครับ
ครับ